ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram พี่น้อง Bai Buriram ก็มาอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนะคะ คนที่มีสามีเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อนๆ การที่เป็นโรคซึมเศร้านี่นะคะเพื่อนโรคซึมเศร้าคือเป็น โรคที่เอาแต่ใจตัวเองนะพี่น้อง เป็นโรคคิดมากนะคะ ถ้าวันไหนคิดมากมันก็จะมีความรู้สึกที่ อยากจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเป็นโรคที่ชอบให้คนเอาแต่ใจนะ เป็นคน ชอบให้มีคนเอาใจนะคะ ไม่ให้คนขัดใจนะคะเพื่อนๆ ซึ่งก็เป็นอะไรที่มันลำบากใจสำหรับ คนที่อยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ สมมติว่า ฉันจะทำอย่างนั้นนะ ถ้าเรา สมมติว่าเขาบอกว่าอยากจะทำอย่างนั้นนะ แล้วเรา บอกมันไม่ใช่นะทำไม่ได้นะ เขาก็จะน้อยใจนะเพื่อนๆ สามีพี่ใบนะ เป็นคนที่ ถ้าบอกว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากให้ทำมันนั่นนี่เราขัดใจนะ ก็จะน้อยใจนะ เวลาพี่ใบออกไปข้างนอก ก็จะน้อยใจนะคะ มองเวลาเลยเด้พี่น้อง เบิ่งเวลาออกไปเท่าไหร่ สมมติว่า เราออกไปแค่ชั่วโมงครึ่ง มันบอกว่าเราไป3ชั่วโมงไหมพี่น้อง เพื่อนบอกว่าเราไป3ชั่วโมง ไปทำอะไรตั้ง3ชั่วโมง 3ชั่วโมงที่ไหน ชั่วโมงครึ่ง สมมติว่าพี่ใบ ต้องออกไปข้างนอกเนี่ย ขับรถออกไปข้างนอกเนี่ย เพื่อไปถ่ายทำคลิปหรือไม่ และก็ ซื้อของด้วยนะเพื่อนๆคือมันการซื้อของไปห้างเนี่ย มันเป็นอะไรที่จะไปแล่น จับยิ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 บเฝ้าแล่นขึ้นรถเฝ้ากลับบ้านมันก็ไม่ใช่เนาะเพื่อนๆ และก็พี่ใบชอบทำคลิปเนาะ ชอบไปยืน เซลฟี่พูดข้างทางไปนั่งถ่าย คลิปตามทางตามสวนอะไรก็ว่าไปนะผ่อนคลายอยู่คนเดียวนะเพื่อนๆแกก็น้อยใจว่าเราออกไปบ่อยนะเพื่อนๆออกไปบ่อย ไปทำอะไรไปทำไมตั้ง3ชั่วโมง4ชั่วโมงอะไรเงี้ย สมมติว่า ไป3ชั่วโมงมันจะตีเป็น6ชั่วโมงเลยทั้งวันเพิ่นว่า ทั้งวัน โอ้ยค่อยละเมอยหลายพี่น้อง อยู่กับคนที่เป็นโรคนี้นะเพื่อนๆคุณจะต้องเข้มแข็งนะเพื่อนๆถ้าคุณไม่เข้มแข็งคุณก็จะ กลายเป็นโรคเดียวกันอีก ซึมเศร้าไปทั้งคู่นะคะ ตอนนี้พี่ใบก็กลายเป็นซึมเศร้าอ่อนๆแล้วเพื่อน เพื่อนๆ ตอนนี้ กลายเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแบบอ่อนๆแล้วเพื่อนๆเพราะว่าเครียดนะอยู่กับคนป่วย แล้วก็เครียดแล้วก็แกก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ อย่างวันเนี้ยเนี่ยวันนี้ประมาณบ่าย 2เนาะ จะพาแกไปหาหมอละ มีหมอนัดเนาะหมอนัดช่วงบ่าย 2เนาะพี่ใบก็เลยออกมาทำคลิปนิดนึงนะ ทำคลิปนิดนึงนั่งพูดคุยกับเพื่อนๆนิดนึงเนาะมันก็เครียดนะพี่น้องเอ้ยข้อยก็เครียดนะ เฮ็ดหยังก็เอาแต่ใจนะ ถ้าสมกลางคืนนะบ่ยอมหลับยอมนอนก็รอแต่เรานะจะไปนอน อะไรเงี้ยเราก็ชอบดูเทนนิสดูเทนนิสก็ยันดึกยันดื่นนะพี่น้อง ไอ้นั่นก็ไม่ยอมนอนเนาะ โอ้ยจะนอนก็ต้อง รอให้เราไปนอน ด้วยถึงจะนอน บอกนอนไม่หลับ ค่อยก็ เนาะเฒ่าแก่แล้วเนาะจะนอนตอนไหนก็ได้ใช่ไหมเพื่อนๆไม่ต้องแบบว่าต้องให้ไปนอนพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะ เพื่อนนี่ก็เลยมาเล่าความอัดอั้นตันใจนะเพื่อนสำหรับคนที่ อยู่กับคนที่เป็นโรคนี้จะเข้าใจความรู้สึกตรงนี้ดีนะเพื่อนแต่ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ตรงจุดนี้นะเวลาเราพูดอย่างเงี้ยจะไม่เข้าใจกับความรู้สึกที่คนคนนั้นได้เจอนะเพื่อนๆแต่ตัวพี่ใบนี่อยู่มาจนเครียดจนจะเป็นโรคประสาท โรคซึมเศร้าก็คือโรคประสาทนั่นแหละเพื่อน ที่พวกที่เป็นรุนแรงก็คือจะต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อบำบัด ในด้านโรคประสาทเนาะที่พี่ใบไม่อยากพูดเป็นภาษาอังกฤษนี่ที่ว่าชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าแกนั่งอยู่ในบ้านเนี่ยเดี๋ยวแกได้ยินหาว่านินทาแกอีกเพื่อน ทำอะไรก็ ถามก็เช็คนะเพื่อน สมมติว่าไปออกไปข้างนอกเนี่ยจะถ่ายคลิปไว้ใช่ไหมถ่ายไว้ในโทรศัพท์แล้วจะอัพวันไหนก็ค่อยว่ากันบางที่คลิปที่มันผ่านมาอ่านคลิปที่ไปอ่านปาร์ตี้วันเกิดบ้านเพื่อนนั่น2 อาทิตย์ที่แล้วทีเนี้ยพี่ใบเพิ่งจะอัพแล้วก็แชร์ออกใช่ป่ะ เพื่อนก็ถามอีกมื้อเช้าเอ้า ไปกินปาร์ตี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้ง มาเหรอทำไมไม่เห็นบอกเลยโอ้ยมันเป็นคลิปเก่า มันเป็นคลิปเก่าพี่น้องมันเป็นคลิปเก่าถ้าเราแชร์ออกมาก็เหมือนกับว่าเพิ่งจะอัพลงใช่ไหมเพิ่งจะอัพลง คนไม่เข้าใจก็คือคนไม่เข้าใจคนคิดมากก็คือคนคิดมากนั่นเพื่อนย่านแต่เมียป๋าย่านแต่มีคนใหม่ย่านแต่บ่ฮักเขาพี่น้องเงึดหลายขอบคุณหลายๆนะคะเพื่อนเดี๋ยววันไหนเครียดจะมาระบายให้ฟังอีกนะคะขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ